สวัสดีครับ วันนี้จะชวนมาดูหัวปลั๊กไฟกัน เอาไว้เปลี่ยนกับอุปกรณ์ไฟฟ้าใดๆที่หัวปลั๊กไฟมันชำรุดเสียหาย หรือเราจะเอาไปทำปลั๊กพ่วงแบบ DIY ก็แล้วแต่เรา ข้อดีของหัวปลั๊กไฟตัวนี้ก็คือมันมีสวิตช์มาด้วย และรับกระแสได้ถึง 10 แอมป์ให้ดูวันนี้มีอยู่ 2 ยี่ห้อ แต่ว่าน่าจะมาจากโรงงานเดียวกันเพียงแค่เปลี่ยนยี่ห้อมากกว่าขาปลั๊กตัวนี้นี่มีความกลมโตเท่ากับขาปลั๊กบ้านเรา แต่ว่าไม่มีฉนวนหุ้มที่ขาเหมือนกับปลั๊กไฟบ้านเรา แถบโลหะเล็กๆ 2 ด้านนั้นเป็นขากราว ซึ่งปลั๊กลักษณะนี้คือปลั๊กแบบที่ใช้ในเยอรมนี ซึ่งมันก็ใช้งานได้นะครับ แต่เวลาดึงปลั๊กออกถอดปลั๊กนั้นจะต้องระมัดระวังว่านิ้วเราจะต้องไม่ไปโดนขั้วไปโดนขาปลั๊ก เมื่อขันสกรูออก 4 ตัวเราก็จะเห็นภายในของมัน เห็นไหมครับว่า 2 ตัว 2 ยี่ห้อนั้นภายในภายนอกเหมือนกันเป๊ะ ทั้ง 2 ตัวนี้ 2 ยี่ห้อนี้ผมซื้อมาจากร้านค้าออนไลน์ทั้งคู่ จริงๆแล้วผมสั่งสวิตช์สีแดงไปแต่สิ่งที่ได้รับมาก็คือสวิตช์สีเขียว ฟังเสียงตอนที่กดสวิตช์ปิดเปิดนะครับ เสียงมันดังแปะแปะแปะ จังหวะการเปิดปิดแรงๆแน่นๆแบบนี้ดีครับ หน้าสัมผัสจะไม่อาร์ครุนแรง จะไม่เกิดประกายไฟมาก ตัวหน้า contact หรือหน้าสัมผัสของสวิตช์ก็จะใช้งานได้นานทนทาน ไหนๆก็แกะมาแล้วก็ต้องแงะกันต่อ มาดูกันว่าหน้าสัมผัสมันเล็กมันใหญ่ขนาดไหน ลักษณะของตัวสวิตช์ที่เปิดปิดป๊อกแป๊กป๊อกแป๊กแบบนี้เขาเรียกมันว่าสวิตช์กระดก ซึ่งผมเคยบอกไว้แล้วในคลิปที่ผ่านมา เมื่อเคาะออกมาดูสิ่งที่หลุดออกมาก็คือแผ่นโลหะทองเหลือง 2 ชิ้น พร้อมกับสปริงที่ทำหน้าที่ดีดไปดีดมา หน้าสัมผัสจะกระดกเปิดหรือกระดกปิดก็มาจากแรงสปริงนี่แหละครับ และหมุดโลหะกลมๆที่เราเห็นอยู่บนแผ่นทองเหลืองทั้ง2ชิ้นนั้น เราเรียกมันว่าหน้าสัมผัส โดยปกติแล้วมันจะต้องทำด้วยโลหะที่มีความแข็งแรง แล้วก็นำไฟฟ้าได้ดี เพราะว่ากระแสไฟฟ้าจะต้องไหลผ่านตัวแผ่นทองเหลืองนี้มาที่หมุด ฝั่งนี้แล้วก็วิ่งต่อไปยังหมุดที่อยู่ตรงข้ามหรืออีกขาหนึ่ง แล้วก็กระจายไปที่แผ่นทองเหลือง ต่อไปยังขั้วต่อสายไฟแล้วก็วิ่งเข้าไปที่สายไฟของเราต่อไป จากการสังเกตจะเห็นว่าเขาย้ำหมุดเข้ากับตัวแผ่นทองเหลืองได้แน่นหนาดีอยู่ เพราะถ้าไม่แน่นมันจะเกิดปัญหามากเวลาที่มีโหลดกระแสสูงๆ มันก็จะเกิดความร้อนขึ้นที่บริเวณรอยต่อจุดต่อของหน้าสัมผัส เมื่อเรามองมาอีกขาหนึ่ง คือขั้วที่อยู่ตรงข้ามกัน เราก็จะมองเห็นว่ามีหน้าสัมผัสเป็นปุ่มนูนๆขึ้นมาเหมือนกันอยู่ตรงตำแหน่งที่ปลายไขควงชี้นะครับ ไม่ใช่จุดสีขาวๆตรงนั้นเป็นหมุดพลาสติกที่ทำหน้าที่ยึดขาคอนแทค หัวปลั๊กไฟแบบนี้จะมีขาขั้วไฟอยู่ 3 ขั้ว ขั้วกลางนั้นจะเป็นขากราว และขั้วซ้ายขวานั้นสำหรับสายไลน์และ neutral สัญญาณไฟของหัวปลั๊กตัวนี้เราไม่สามารถถอดออกแกะออกได้ เพราะเขาทำการเชื่อมด้วยไฟฟ้าเข้ากับขั้วไฟทั้งสองข้าง หัวปลั๊กแบบนี้จะไม่เหมาะกับอุปกรณ์ไฟฟ้าใดๆในบ้านเราที่ต้องใช้ขากาวด้วย เพราะว่าเต้ารับบ้านเรานั้นมันไม่ใช่เต้ารับที่มีลักษณะเป็นหลุมเหมือนปลั๊กเยอรมัน ซึ่งตรงนี้เราก็คงจะต้องพิจารณากันเอาเองว่าเราจะสามารถเอาหัวปลั๊กตัวนี้ไป ประยุกต์ใช้งานกับอุปกรณ์ไฟฟ้าใดๆของเราได้ไหม ส่วนข้อดีของหัวปลั๊กไฟแบบนี้ก็คือมันตัดทีเดียว 2 ขั้วก็คือทั้ง Line และ Neutral ซึ่งแตกต่างจากปลั๊กพ่วงชนิดที่มีสวิตช์ไฟโดยทั่วไปที่จะตัดเพียงขั้วเดียว ยิ่งเป็นปลั๊กพ่วงที่ไม่มีมอก.มีแค่ 2 ขาแล้ว ยิ่งไม่น่าไว้วางใจ เพราะการปิดสวิตช์แต่ละครั้งเราก็ไม่รู้ว่ามันปิดถูกขั้วหรือเปล่า ถูกเส้นหรือเปล่า ซึ่งหลายคนเข้าใจว่าเมื่อปิดสวิตช์ไฟบนตัวปลั๊กพ่วงแล้ว เราสามารถจับอุปกรณ์ไฟฟ้าใดๆก็ได้แบบไหนก็ได้ โดยที่ไม่โดนไฟดูดแน่นอน ซึ่งไม่เป็นความจริง มันจะไม่เหมือนกับหัวปลั๊กไฟแบบนี้ที่ตัดทีเดียว 2 ขั้ว 2 เส้นเลย จะไม่มีไฟวิ่งไปที่อุปกรณ์ไฟฟ้าแน่นอน เอาละครับ แกะได้ประกอบไม่ได้ จะอับอายก็คราวนี้ละ ใจเย็นๆใจเย็นๆ เห็นบูดบูดเบี้ยวๆ แค่สวิตช์ยังไม่ลงล็อก หัวปลั๊กไฟตัวนี้หลังจากที่งัดแงะออกมาดูและทดลองใช้งานมาแล้ว พบว่าสามารถไว้วางใจนำมาใช้งานได้ในระดับดีทีเดียว ใช้งานได้ง่ายเพราะตัวสวิตช์มีขนาดใหญ่และอยู่ทางด้านบนเปิดปิดได้ง่าย สะดวก ปลั๊กขากลมขนาดมาตรฐานเท่ากับปลั๊กไทยทำให้เสียบลงบนตัวเต้ารับได้แน่นหนาดี ขนาดของตัวสวิตช์ขนาดของตัวหน้าสัมผัสเมื่อเทียบกับปลั๊กพ่วงราคาถูกทั้งหลายจะพบว่ามีความน่าเชื่อถือกว่ากันมาก สามารถทำงานรับพิกัดกระแสไฟสูงสุดที่ 10 แอมป์ได้แน่นอน ในคลิปหน้าผมจะเอาหัวปลั๊กไฟตัวนี้มา DIY ให้ดูกัน แล้วจะรู้ว่ามันน่าใช้งานขนาดไหน